นี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามการเขาเรียกว่าเป็นพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติกันมั่งค่ะโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนพรรษา90
ครับ
พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ค่ะ โดยแรกวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะที่สวนโมคพลารามอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นประธานในพิธีเปิดกรวยถวายพระพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมด้วยข้าราชการพระสงฆ์นิกรในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ผู้ที่เข้ารับการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติที่มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นค่ะที่ได้มารวมกันแสดงความจงรักภักดีแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ครับที่พระองค์ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนะครับนานับประการเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์โดยมิได้ย่อท้อต่อความเหนื่อยยากพระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาและอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนามาตลอดในโอกาสนี้จึงขอถวายพระพรชัยมงคลนะครับ
ค่ะ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็นำพ่อแม่ผู้ปกครองรวมปลงพุ่มนักในครั้งนี้จำนวน9ท่านนะครับที่มีความประสงค์ในการอุปสมบทนะครับนี่เขาบอกว่ามีสมัครมาตั้ง22ท่านนะแต่ด้วยส่วนหมูขบลารามเนี่ยก็มีกำหนดเคร่งครัดในการกรวดและก็ดูเขาเรียกความพร้อมของนักแต่ละนักนะครับก็ทั้งหมด9นักนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ